แมคโครศรีนครินทร์แหล่งรวมสินค้าคุณภาพคุ้มครบจบที่เดียวพบโปรโมชั่นสุดพิเศษเก็บเงินถูกชัวร์โปรแรงถูกจริง สินค้าแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ ราคาส่งสุดคุ้ม ราคาดีจนต้องตะลึงห้ามพลาดหมดแล้วหมดเลย พบโปรโมชั่นสุดพิเศษแมคโครช็อปพอยต์รับเพิ่มแมคโครโปรพอยต์สูงสุด 100 point ใช้เป็นส่วนลดแทนเงินสดเพียงซื้อสินค้าครบ 1,500 บาทต่อใบเสร็จพิเศษเฉพาะสมาชิกแมคโครตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 และสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกแมคโครสมัครเลยตอนนี้ฟรีไอศกรีม soft serve รสชาติใดก็ได้ 1 คน 23-31 สิงหาคม 2568 ที่แมคโครศรีนครินทร์เท่านั้น แมคโครยืนหนึ่งเรื่องความสดคุณภาพในราคาส่ง เปิดให้บริการทุกวัน 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม